สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
ชมรมอ่ะ
อ๋อชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
นี่ยิปซีโอสิริกรอ่ะ
ใช่ก็เราทำชมรมไปแล้วเมื่อกี้ไงใช
จริงป่ะจริงป่ะ
่
เออวู้ มาแล้วค่ะ
นะ เข้ามากันได้นะขอรับเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอนะและผมอาจารย์ท๊อปนะครับ ผู้ดูแลรายการเหมือนเดิม กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,900 นะ 99 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่น นะ
มา ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะโอ้สับสนแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดูข้างหน้านี้นะคะดู3วันเท่านั้นนะคะด้วยไพ่ยิปซีค่ะการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียง3วันเท่านั้นค่ะ
เข้ามากันได้ครับนะ
แชร์ไม่ได้ แชร์ไม่ได้ โอ้แชร์ได้แค่กลุ่มเดียวเองอะ
ไม่เป็นไรอาจารย์ท๊อปแชร์ไปหลายกลุ่มแล้ว เข้ามากันได้ครับ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
เข้ามากันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้นนะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้นะผมอาจารย์ท๊อปและท่านอาจารย์โอ
ค่ะ
ก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมครับ นะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับนะ อย่าได้น้อยใจในโชคชะตา จงลงนะหน้าทอง เสริมดวง เสริมราศี นะ โดยที่มีท่านอาจารย์โอ นะผู้มาเป็นประธานในรายการ
กดแชร์พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม1ข้อสนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นในเอ้ย
นะ ถามเข้ามาได้นะครับภายในเวลา1 ชั่วโมง
ว่าจะเอา15นาที30นาที60นาทีออกก่อนนะ
ไม่มีนะครับนะเราดูก่อนนะครับนะมาครับ
ไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเทพค่ะ
นะเข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ1คำถามครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ ก็แชร์ออกไปแล้วนะแปลว่าเวลานี้คนหมดแล้วนะเนี่ยมาครับกดแชร์ออกไปก็ใครที่ต้องการดูดวงแบบว่ากิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมนะหรือว่าจะวางศิลาฤกษ์อะไรก็ตามเนี่ย เราจะขอนะครับนะวันเดือนปีเกิดพร้อมกับ สถานที่ตั้งนะเขาต้องมาดูด้านหลังครับไม่ใช่แบบว่ามาถามด้านหน้าถามอย่างเลิกผ่าคลอดอย่างเงี้ย โทรเข้ามาแล้วบอกว่าจะผ่าคลอดเมื่อไหร่รอคลอดยังไงบอกดวงเกิดยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงนะ ก็ไม่มีใครรู้นะถามว่าไม่รู้เพราะอะไรเพราะว่ายังไม่ทันรู้ดวงเกิดจะไปรู้เรื่องผ่าคลอดได้ยังไงบางทีดวงผ่าคลอดต้องดูล่วงหน้ากันถึง8 เดือนก็มีนะบางคนน่ะอันนี้เรื่องจริงนะอาจารย์เล่าให้ฟังใช่ไหม บางทีเลิกการแต่งงานอ่ะบางทีอ่ะดูประมาณมกรากว่าจะได้เลิกจริงๆอีก9 เดือนก็มีอันนี้เรื่องจริง
โถ ข้ามปียังมีเลยค่ะเลิกแต่งงานอ่ะ
อืม
สมมุติปีนี้นะดวงไม่ค่อยดีก็อาจจะต้องเลื่อนไปเป็นปีหน้าถึงจะมีฤกษ์ดีได้
อืม ใช่เพราะฉะนั้นนะมันต้องดูในวิชา7ตัว4ฐานนะครับในการเหมือนกับว่าถ้าเราอยากจะดูแบบให้มันลึกให้มันละเอียดเราก็ต้องไปตั้งฤกษ์ก่อนไม่ใช่แบบว่าตั้งคำถามขึ้นมาแล้วปรากฏว่าถามมา แล้วปรากฏว่าถามไปเสร็จแล้วมันยังไม่ได้ฤกษ์ไม่ได้อะไรเนี่ยจะไปทำก็ไม่ใช่นะอันนี้เรื่องจริงครับนะ เอ๊ะไม่ได้แชร์ไอ้นั่นมาเหรอเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้แชร์สหวิทยาออกมาข้างนอกหรือยังไร
แล้วแชร์แล้วยังอ่ะ
ว่าแชร์แล้วนะจริงๆอะนะ
มันไม่มองไม่เห็นหรือเปล่า Facebook อ่ะมัน
ชอบปิดกั้นไม่รู้เป็นอะไรนะ
อืม
กดแชร์ออกไปครับ
ข้างหน้านี้เราจะดูเพียงแค่3วันนะคะด้วยไพ่ยิปซีการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ
ครับนะก็อยากจะบอกว่าอย่างหนึ่งนะใครที่ต้องการแบบดูแบบละเอียดอ่ะต้องไปดูด้านหลังหลังไมค์ต้องใช้เวลาถามว่าเพราะอะไรเพราะปัญหามันคือหนึ่งถ้าเราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเนี่ยเราจะไปแก้ไงมันแก้ไม่ได้บางคนมาถามผมเมื่อวานมีคนมาถามผมว่าเขารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่อยู่ที่ลูกตาเขาผมบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรเป็นอธิสมานกายนะครับสามารถมาได้ทุกที่นะทุกหนแห่งถ้าเรายังมีร่างกายมีเนื้อมีหนังมังสาเจ้ากรรมนายเวรเล่นงานเราได้ตลอดครับแต่แค่เพียงว่าเรานั้นจะแก้ยังไงแก้แบบไหนนั้นเราจะดับดาวกาลี
ทำไมมันค้างไปอ่ะ
ด้วยพระประจำวันเกิดในแต่ละปีก็แล้วแต่ใช่ไหม
อืม
ก็ว่ากันไปดาวกาลีเนี่ยบางคนบอกกาลีเข้ากาลีเข้าเนี่ยหมายถึงการสูญเสียใช่ไหมไม่ว่าจะสุขภาพอย่างเงี้ยนะเรื่องการงานการเงิน
การสูญเสียการเจ็บป่วยเรื่อง การที่มีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นต่างๆนานานะคะ
ครับกดแชร์นะ
เป็นอัปมงคลบ้างล่ะอะไรอย่างนี้นะคะ
กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามกันได้
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะข้างหน้านี้เราดูเพียงแค่3วันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะดูด้วยไพ่ยิปซีนะคะเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาค่ะ
นะกดแชร์ออกไปนะครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับถามได้เพียงคนละ1คำถามนะครับนะกดแชร์ออกไปครับแล้วกดไลค์ให้เราด้วยแล้วก็ถามลงมาได้เลยนะครับนะถ้าใครจะถามอะไรก็ถามเวลานี้ยังอยู่แต่จะบอกอย่างหนึ่ง สมมุติว่า ดาวเราเนี่ยไปตกปัตตานีเป็นกาลี
มันมีโอกาสที่จะมีปัญหาคู่รัก
กดแชร์ออกก่อนครับจะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ
อ๋อคุณอ้อต้องแชร์ก่อนนะคะแชร์ออกไปเป็นค่าตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะนะคะ หรือว่าใครไม่รู้จะแชร์ไปไหนนะคะ
มาแล้ว แชร์
อ่ะแชร์แล้วค่ะแชร์แล้วค่ะอ้อกับพ่อ ของลูกจะเลิกกันขาดไหม
เราไม่ดูเรื่องเลิกครับ
คุณอ้อแชร์แล้วมีสิทธิ์ถามคำถามใหม่นะคะเพราะเรื่อง
เราไม่ดูเรื่องเลิกครับ
ทำให้สามีภรรยาบาดหมางใจกันเราจะไม่ดูนะคะแตกแยกกันจะไม่ดูนะคะ
มันผิดจรรยาครับมันผิดจรรยานะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชี้เล่น และตามด้วยคำถามถ้าคุณบอกว่าพ่อของลูกจะดีกับเราไหมจะกลับมาคบกับเราไหมจะได้ไปมาหาสู่กันไหมอย่างเงี้ยผมยังกล้าตอบให้แต่ถ้าเกิดเราบอกเลิกเลยเนี่ยจรรยาบรรณหมอดูเขาห้ามครับนะมาแล้วหนึ่งคน
คุณโมพรุ่งนี้จะถูกหวยไหมคะ
ไม่ถูกครับพูดตรงๆนะไพ่มันขึ้นสี่ดาบมันไม่ดีครับนะ
ดาบ
ไพ่มีอิทธิพลนะครับนะมาครับกดแชร์แล้ว
ให้มีอิทธิพลครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นนะคะ
นะกดแชร์แล้วตามด้วยชีแรนส์ และตามด้วยคำถาม ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้นะครับที่ Facebook โอสิริกรอาภิรัตน์ โอสิริกรอาภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะ ถามใหม่นะครับนะคุณอ้อถามมาใหม่ครับนะเรื่องเลิกเราไม่ดูเพราะว่ามันผิดจรรยาบรรณครับเราไม่อยากทำนะไม่อยากพูดไม่อยากอะไรทั้งสิ้นแม้จะเปิดไพ่ได้แต่ว่าเราไม่อาจพูดได้เพราะว่าบางถ้าเรื่องมันไม่ดีเนี่ย ถ้าเราคือเราจะไม่ส่งเสริมให้คู่รักมานั่งทะเลาะกันเพราะท่านอาจารย์โอ้ท่านมีนโยบายอาจารย์โอ้ ผู้
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราทายไปว่าทำให้คู่รักเนี่ยบาดหมางใจกันมันจะเป็น ข้อเสียนะคะแล้วก็เสียหายมาถึงหมอดูด้วยนะ อืม มีคนอื่นไหมคะไม่ดูนะคะ
ไม่ดูนะครับเรื่องมีคนอื่นนะเพราะว่า
เรื่อง แบบว่าแบบรักสามเศร้าแบบว่าเรื่องแบบว่าจะทำให้ทะเลาะกันจะทำให้คู่รักจะทำให้สามีภรรยาเขาแยกทางกันหรือบาดหมางใจกันแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ดูนะคะ
อินมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม
ถ้าอยากให้คนรักกลับมาถ้าอยากมัดใจเขาไว้ให้เราคนเดียว
โดยท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน
เมียรักเมียหลวงผัวรักผัวหลงนะคะ
เมตตามหานิยม เ
เสริมดวงเสริมราศีค่ะ
ป็นสินค้าที่ขายดีที่สุด
ในสำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปนะคะ
นะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,000
คุณกระแตค่ะคุณกระแตถามคำถามนี้ไม่ได้แต่มีสิทธิ์ถามคำถามอื่นได้นะคะ
เราจะให้โอกาสนะครับเวลาก็เหลือน้อยแล้ว
อืม
นะโดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการเหมือนเดิมเราไม่อยากส่งเสริมให้คนมานั่งจับผิดกันนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ถ้าคบกันแล้วแล้วนั่งจับผิดกันอ่ะมันจะกลายเป็นทุกข์โดยที่มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานเพราะท่านอาจารย์โอท่านรู้ท่านเห็น
อาจารย์ท็อป
นะ
อะไรก็อาจารย์โอเป็นประธานตลอดเลยนะคะ
ท่านอาจารย์โอต้องเป็นประธานนะ
มันเขินค่ะมันเขินมันเขิน
นะ
อ่า
อย่าลืมครับ
แล้วคุณกระแตถามใหม่ได้คุณอ้อถามใหม่ได้นะคะอืม
อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์ นะ และตามด้วยคำถามเอาเวลาของเราก็จะหมดลงแล้วเร็วสิ เร็วนะอาจารย์โอเล็งเครื่อง เร็วนะ เอาเร็วสิจะถามอะไรก็รีบถาม
คุณโฟร์ค่ะคนคุยเก่าเขาอยากกลับมาไหมคะเออเนี่ยน่าตอบนะคะกลับมาไหมยังไม่กลับนะคะ
ยังกลับมาไม่ได้ครับมัน
เหมือนเขาติดภาระอะไรอยู่นะคะ
ปัญหามันเยอะ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธาน
อืม
ก็จะมานั่งอ่านไพ่ให้พวกเราอีกแล้วนะท่านอาจารย์โอ เอาละ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะพักรายการกันแล้วนะก็มีใครอยากจะถามอะไรเพิ่มอีกไหม
จะทำคนมีองค์ต่อเลยไหม
ไม่ละเดี๋ยว
เพราะพอหิวข้าวป่ะ
ขึ้นไปข้างบนก่อนงานยังไม่เสร็จเลย
อ๋อ ไม่หมายถึงว่าจะต่อจากเนี้ยทำป่ะ
ยังเดี๋ยวค่อยไปทำดึกๆเลยสัก สองทุ่มครึ่งนู่นน่ะ ให้เวลาชาร์จแบตทำเมนูในนี่ให้เสร็จก่อนนะ มาครับ เร็ว
คุณปอยไม่ได้แชร์นะคะ
กดแชร์ออกไปก่อนครับ
ดูได้มีไหมมีผู้แชร์ปะ
ไม่มีผู้แชร์ครับ
คุณปอเอ้ยคุณโฟร์คุณโฟร์ คุณโฟร์ก็ไม่มีผู้แล้วทำไมของโอมีอ่ะ
เอามีก็จบคุณปอยเดี๋ยวผมออกไปก่อนแล้วกลับเข้ามาดูคุณปอยว่ามีไหมคุณปอยแชร์ไหมไม่แชร์ไม่แชร์ของจริงครับนะบอกให้แชร์ออกไปไง คนละ 9,000
แชร์แล้วอ๋อมจะมีดวงเรื่องงานไหมคะมีดวงเรื่องงานไหม
ไพ่บอกว่าดีครับมีดวงครับ
มีค่ะเรื่องงานขึ้นมาเป็น working woman เลยนะคะ
เมตตามหานิยม โดยที่มีท่านอาจารย์
ต้องให้อาจารย์ท็อปตอบคนเดียวแล้วอย่างเงี้ย
ทำไม
ให้อาจารย์โออ่านไงอ่าน
ไม่ก็เนี่ยถามมาอีกแล้วขาไม่แชร์
อ่านโจทย์ อ่านโจทย์
นะ
แฟนเก่าจะกลับมาไหม
ไม่มีผู้แชร์ครับจึงไม่รู้ว่ากลับมาหรือไม่กลับมาเพราะเราไม่ดูนะ ไม่ดูนะครับนะผมไม่ดูนะ
ไม่มีคำว่าผู้แชร์นะคะ
บอ กให้กดแชร์เข้าใจปะ
คือถ้าเกิดว่ากดแชร์ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะรูปลูกโลกเนี่ยค่ะมันจะมีนะถ้าเกิดแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะคะอันนี้จะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเวลาคุณถามมาแต่ว่า อย่าง ถ้าไม่รู้จะแชร์ไปไหนจริงๆแชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ได้นะคะอาจารย์สองคนเป็นแอดมินอยู่นะคะ
บอกให้กดแชร์ นะ
อาจารย์ทอม แชร์แล้วมาค่ะคนไหนอ่ะ
ไม่มีผู้แชร์ครับ
ชื่อเรา คุณอะไรอาริยาเนี่ยค่ะ อาริยา
สปอนแฟนเก่าจะกลับมาไหม
คุดนะอะไรเนี่ย คุดไม่มีแชร์นะคะ
เดี๋ยวตอบให้คนที่แชร์ก่อน
ปอยแฟนเก่าจะกลับมาไหมคุณปอย
ยังไม่กลับมาครับ
โอ้ถือดาบเลย
3 วันนี้นะ3 วันนี้นะดูแค่3 วัน
ถือดาบเลย
ถ้าไม่มีผู้แชร์ผมขอบายนะครับนะเพราะถือว่าผิดกติกาครับ
คุณปอยคะตอบให้แล้วนะคะคุณปอย
ยังไม่กลับมานะครับนะ กดแชร์นะครับกดแชร์ ให้โอกาสกดแชร์
คนที่ไม่มีคำว่าผู้แชร์ต้องกดคำว่ามีผู้แชร์ก่อนก็คือว่าแชร์ไปตั้งค่าความเป็นส่วนตัวสาธารณะ หรือแชร์เข้ากลุ่มที่เขาอนุมัติโพสต์นะคะ หรือว่าไม่ต้องตั้งอนุมัติโพสต์อะไรเลยแชร์เข้าไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้วนะนุ
ไม่มีว่ะตรง
ชจะได้ทำงานไหมอันนี้มีของท็อปมี
โอไม่มีอ่ะ
นุช
ไหนไหนนุชจะได้ทำงานบริษัทเดียวกันกับแฟนไหมคะ
ได้ครับ ไพ่บอกมีที่นั่ง เอาละท่านอาจารย์โอ้กับผม ก็หมดเวลาลงแล้วนะบัดนี้ ท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานเนี่ย ท่านก็แจ้งให้กดแชร์โดยตลอดนะ แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปกันแล้วท่านอาจารย์โอ้มีอะไรจะกล่าวไหม
ค่ะไม่อยากพูดเลยมากนะคะ
กดแชร์แล้ว
อาจารย์ชอบพูดคนเดียวไปเลยค่ะ
นะท่านอาจารย์โอ้เนี่ย
อาจจะบอกว่าไพ่ยิปซีข้างหน้านี้ดูเพียงแค่ระยะเวลา3 วันนะคะเนยแฟนเก่าที่อายุเอ้ยไม่ใช่แฟนที่อายุมากกว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับเราคะคุณเนยนะคะ
อ้าว มาแล้วเนย เขาอยากเก็บเราแบบแอบซ่อนไว้ครับไม่ให้ใครรู้ไม่ให้ใครเห็น
เป็นความลับ ที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน นะคะ อยากถามว่าม้าทรงกับร่างทรงแตกต่างกันยังไงคะ
แตกต่างครับมะ
อันนี้มันคนละรายการแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังในรายการคนมีองค์ม้าทรง1 ปีลงทีร่างทรงลงแม่งทุกวัน เพราะว่าร่างทรงเนี่ยได้รับเทวสิทธิ์ ได้รับเทวสิทธิ์ในการลงทรงแต่ม้าทรงจะได้ลงเฉพาะในพิธีการ กินเจ ออกเจ
นะ
เข้าเจ
มาค่ะคิมคนนี้เขารักเราจริงไหมคะ
ถ้าอย
เดี๋ยววันนี้จะทำรายการไหมล่ะคนมีองค์ในเรื่องม้าทรงกับคนทรงค่ะ
ากลง ถ้าอยากลงหน้าทองจริงๆมาหาอาจารย์โอได้อาจารย์โอผู้มีพลังระดับฤาษี 9,999 นะ
คนนี้เขารักเราจริงไหมคะ
เราดูแค่ว่าดีไม่ดีนะให้บอกว่ามันไม่ค่อยจะดีนะ <laughs> บอกได้แค่นี้นะไอ้เรื่องจริงขนาดไหนนั้นไม่รู้มันไม่ค่อยดีคือถ้าคุณอยากรู้จริงๆมาด้านหลังครับลงหน้าทองกับท่านอาจารย์โอได้
มันไม่ค่อยดี อาจารย์ทอมน่ะเป็นร่างทรงเลยแหละอาจารย์โอเป็นแค่หมอดูนะคะ แต่ว่าก็เพิ่งเป็นร่างทรงเมื่อปีที่แล้วเนี่ยโอ้
<laughs> นะมาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะ ม้าทรงจะลงทรงเฉพาะในพิธีกินเจออกเจหรือเฉพาะของพิธีนั้นๆแต่ร่างทรงเนี่ยรับเทวสิทธิ์ในการทรงตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นจะมีข้อแตกต่างกันคือทรงเฉพาะ ประเพณีกับทรงตลอดทั้งปีมีข้อแตกต่างทรงตลอดทั้งปีนี่คือรับเทวสิทธิ์มาโดยตรงนะกับการในนี่ตลอดทั้งปีก็คือว่าแล้วแต่คนน่ะถ้าว่าคนนั้นมีกำลังจริงก็จะไปเปิดตำหนักได้เองโดยธรรมชาติไปแล้วนะครับนะโดยมีท่านอาจารย์โอ
จะมีใครถามอีกไหมคะ
ผู้มาเป็นประธาน ท่านอาจารย์โอ ก็ โดนจิ้งจกเตือนแล้วทีนึง <laughs> เอาไปก่อนละนะ